เวลเนสก็ดีไม่ว่า กัญชาก็ดีหรือไม่ว่าธุรกิจของประกันชีวิตอันเป็นสายเลือดใหญ่ของผม ทำไมล่ะครับ ผมมีตัวแทนที่นี่ แต่ว่าตัวแทนก็เกือบเกือบพันคน ถ้าลูกค้าก็เป็นแสนทำไมผมจะผลิต product ให้คนของเรามาใช้เวลเนส ให้มาเจาะเลือดฟรีๆมาฟรีๆมาเจาะเลือดเจาะไปก็เจอหมดนะครับ เคยไปเมืองจีนไหม แม้หน่อยเดียวเจอห้าโรค ท่าน เราให้เจาะเลือดพอเจาะเลือดปั๊บเดี๋ยวไอ้นู่นก็สูงไขมันก็สูงคอเลสเตอรอลอะไร เราก็ให้คำแนะนำในเรื่องสุขภาพสมุนไพรไทยไม่จำเป็นต้องยาแผนปัจจุบัน และเราก็ ให้การดูแล พัฒนาเขา จากเข้าคอร์สเข้าคอร์ส เข้าคอร์สส่งเสริม อาจจะมีการ ทัวร์สุขภาพอะไรต่างๆ ฟรีก็ได้ไม่ฟรีเราก็ให้ฟรีได้ผ่านตัวแทนเรา แจกลูกค้าฟรีๆอะไรเช่นนี้เป็นต้นเราจะไม่ใช่ตั้งรับ wellness ข้างหน้าข้างหน้าผมไม่ใช่ตลาดที่ตั้งรับแต่จะเป็นเชิงรุกอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ขอ กล่าววัตถุประสงค์คร่าวๆให้พวกเราได้ฟังรับรู้และฟังและต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่าน